นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องถือหุ้นผู้ชนะให้นานที่สุดและขายหุ้นผู้แพ้ออกไปให้เร็วที่สุดข้อความทวิตจาก Mark Minervini ได้เขียนข้อความไว้ว่าในตลาดหุ้นนั้นคุณจะแสดงออกถึงความยอดเยี่ยมได้จากการเทรดที่มีการทบต้นไม่ใช่การถือผู้แพ้ต่อไป และการถือหุ้นที่แพ้นั้นจะเอากำไรจากหุ้นที่ชนะไปหมดและโดยเวลาที่คุณได้นั่งรอเพื่อหาจังหวะที่ใช่ก็จะมีมือใหม่ที่เข้าไปซื้อหุ้นผู้แพ้อยู่เสมอ เมื่อการเทรดหุ้นนั้นคือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการถือหุ้นผู้ชนะให้นานที่สุดนั่นเองในความหมายของการถือหุ้นผู้ชนะนั่นหมายความว่าเราได้เรียนรู้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการที่หุ้นตัวนั้นได้ทำ New High ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นยกโลหรือ New High ก็ตามนี่คือสัญญาณที่ชัดเจนว่าหุ้นตัวนี้กำลังทำจุดสูงสุดใหม่ต่อเนื่องนี่คือสัญญาณแรกซึ่งแต่ละคนก็จะมีประสบการณ์ที่แตกต่างกันมีกลยุทธ์มีวิธีการที่จะสังเกตว่าหุ้นตัวนี้ควรจะถือต่อหรือควรจะขายทิ้งไม่ว่าคุณจะดู volume ดูเส้นค่าเฉลี่ยหรืออะไรก็ตามแต่ไม่ว่าจะเป็นโมเมนตัมของหุ้นหุ้นนั้นว่ามันเสียแนวโน้มไปหรือยังซึ่งสิ่งสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่เน้นย้ำว่าคุณต้องเรียนรู้และใช้ประสบการณ์อย่างยิ่งยวดพยายามเรียนรู้ว่าหุ้นผู้แพ้นั้นมีอยู่เต็มตลาดเลยมีหุ้นผู้ชนะอยู่ไม่กี่ตัวซึ่งนั่นแหละคือภารกิจที่คุณต้องตามหานั่นก็คือคุณจะตามหาบริษัทหรือหุ้นในหุ้นหนึ่งที่เป็นผู้ชนะตลอดกาลได้อย่างไร ผมได้ตั้งคำถามขึ้นมาว่าความสามารถในการเทรดจะเนื่องด้วยจากประสบการณ์ที่เรามีต่ออดีตที่เราเคยมีการเทรดมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนหากคุณเป็นคนที่เป็นนักลงทุนและนักเทรดไปด้วยกันแน่นอนคุณอาจจะมีประสบการณ์ในการเทรดไม่มากเท่าที่ควรแต่เกิดสมมติคุณเป็นนักลงทุนเลยแล้วคุณไม่รู้ในเรื่องของการเทรดเลยแม้แต่น้อยนี่คือการที่คุณได้เริ่มต้นอย่างแท้จริงว่าการเทรดนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายมันคืออีกโลกโลกหนึ่งมันคือการมองมุมต่างจากการลงทุนอย่างสิ้นเชิงแต่เกิดสมมติคุณเป็นนักเทรดอยู่แล้วผมก็ยินดีด้วยว่านี่คือเคล็ดลับที่สำคัญยิ่งในการที่คุณจะประสบความสำเร็จในการเทรดหุ้นในระยะยาวไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อให้คุณล้มลุกคลุกคลานสักเพียงใดแต่การยืนหยัดต่อสู้การมี position sizing การมี edge หรือว่ากรอบการลงทุนที่ชัดเจนจะทำให้คุณรอดพ้นจากอุปสรรคต่างๆนานาในตลาดหุ้นอย่างแน่นอนขอให้คุณเรียนรู้ว่าทุกครั้งที่คุณเทรดมันมีอะไรที่คุณต้องแก้ไขปรับปรุงบ้างหรือเปล่าหุ้นผู้ชนะคือหุ้นที่เราสามารถถือได้จนจบเทรนด์ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายในการจะทำให้เราสามารถกอบโกยกำไรจากการขึ้นครั้งนี้ได้และก็ให้เราเรียนรู้จากสิ่งสิ่งหนึ่งในชีวิตนั่นก็คือเราจะสามารถเทรดอย่างไรเพื่อให้เรามีรายได้ cover รายจ่ายบางคนเป็นนักเทรดอาชีพคุณต้องมีเป้าหมายที่ชัดว่าคุณจะหาเงินนี้ไปเพื่ออะไรกันถ้าเกิดสมมติคุณไม่มีเป้าหมายชัดเจนแน่นอนทุกคนที่เข้ามาเทรดในตลาดหุ้นทุกคนมีความคาดหวังยิ่งยิ่งว่าฉันจะต้องร่ำรวยฉันจะมีอิสรภาพทางการเงินโดยที่ตัวทุกๆคนก็หลงลืมไปสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือประสบการณ์การลงทุน คุณจะไม่มีวันที่จะเข้าใจการลงทุนได้ทั้งหมดถ้าเกิดสมมติคุณไม่เข้าใจสิ่งที่เรียกว่าแนวโน้มหรือเทรนด์เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะกำหนดเทรนด์นั่นคือตัวผลกำไรของบริษัทอัตราการเติบโต รวมไปถึงคนนั้นให้ค่ากับบริษัทนั้นเป็นอย่างไรช่วงนี้มีข่าวช่วงนี้มี volume เข้าไหมในหุ้นหุ้นนี้อนาคตนั้นสดใสไหมมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาบ้างหรือเปล่าสิ่งนี้แหละเป็นตัวจุดชนวนให้มีคนหลายคนนั้นได้เข้ามาถือหุ้นหุ้นนั้นมันเป็นเหมือนกระแสมากกว่าแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราได้กอบโกยกำไรในพอสมควรจากสิ่งสิ่งนี้ซึ่งคนที่เป็นนักเทรดหรือว่าเขาเลือกที่จะถือหุ้นผู้ชนะเนี่ยเขาก็ต้องเล็งเห็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญนั่นก็คือการเติบโตของบริษัทนั่นเองเราจงเรียนรู้สิ่งนี้ให้มากเข้าไว้และเข้าใจว่าหุ้นเนี่ยมันก็เป็นไปตามสิ่งที่บริษัทนั้นเป็นไปมันเป็นภาพสะท้อนก่อนที่บริษัทนั้นเป็นไปมากกว่านั่นจึงเป็นการสังเกตของแต่ละคนที่ไม่เท่าเทียมกันมันจึงเป็นความแตกต่างว่าทำไมบางคนเก่งกว่าบางคนไม่เก่งเลยทั้งสิ่งเหล่านี้ต้องใช้ประสบการณ์อย่างยิ่งในการที่คุณจะสามารถหาหุ้นผู้ชนะเจอจริงๆหุ้นผู้แพ้คือหุ้นที่มือใหม่มักจะถือนานสุดและก็รอคอยให้มันขึ้นทั้งๆที่เราไม่รู้เลยว่าอนาคตของหุ้นนี้จะเป็นอย่างไรจงอย่ารอให้หุ้นขึ้นแน่นอนนี่คือประสบการณ์ของผมเองทุกคนก็คืออย่าคาดหวังให้หุ้นนั้นถูกที่สุดเราได้กำไรจากหุ้นหุ้นนั้นมากที่สุดแต่ในความเป็นจริงหาเป็นเช่นนั้นไม่มันเป็นความรู้สึกว่าเออในการที่เราถือหุ้นหุ้นหนึ่งเนี่ยมันก็มีสตอรี่ของมันแน่นอนเราต้องโฟกัสกับการลงทุนกับการเทรดให้แยกออกจากกันอย่างเด็ดขาดก่อนและเราจึงเลือกในสิ่งที่เราลงทุนหรือว่าเทรดไป มีผู้คนมากมายที่กำลังหลงผิดไปว่าฉันกำลังเทรดแต่จริงๆแล้วฉันอาจจะเป็นนักลงทุนก็ได้รวมไปถึงอาจจะเป็นนักลงทุนแต่เราก็ไปมัวแต่เทรดหุ้นซื้อขายหุ้นอยู่ตลอดเวลาสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ไม่สมควรอย่างยิ่งนั่นก็เป็นเพราะว่าคุณจะเสียค่าธรรมเนียมโดยใช่เหตุจงเรียนรู้ในเรื่องของการเข้าซื้อหุ้นและขายหุ้นในจังหวะที่ใช่เท่านั้นถ้าหุ้นผู้แพ้นั้นไม่ยอมขึ้นคุณแค่ปล่อยมันไปคุณแค่รอเวลาให้มันถึงเวลาที่ใช่เท่านั้นนี่คือเวลาที่สำคัญยิ่งที่คุณจะเรียนรู้ว่าคุณต้องถือหุ้นและซื้อหุ้นที่เป็นผู้ชนะอย่างเดียวอย่าพยายามมองหาตัวอื่นอย่าทำนายทายทักว่าหุ้นนี้จะขึ้นต่อไปมากน้อยเพียงใดเพราะหุ้นผู้แพ้ก็ยังแพ้อยู่วันยังค่ำจนอาจจะกลับกลายมาเป็นหุ้นผู้ชนะก็ได้เหมือนกันเพียงแต่ต้องรอเวลานั้นเท่านั้นเองนักเทรดกับมือใหม่ในการเทรดจะมีมุมมองต่อตลาดต่างกัน นักลงทุนและนักเทรดก็จะมีทัศนคติที่ต่างกันด้วยเช่นกัน ให้เราเลือกสายก่อนแล้วค่อยตัดสินใจซื้อนี่ก็คืออีกสิ่งหนึ่งที่ผมเน้นย้ำมาเสมอนั่นคือเลือกสายก่อนแล้วค่อยตัดสินใจโฟกัสในการเรียนรู้สิ่งสิ่งนั้นถ้าเกิดสมมติคุณแยกแยะไม่ออกว่าสายไหนมันคืออะไร มันทำให้คุณไม่สามารถที่จะเรียนรู้สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือการที่ทำให้คุณมีอิสรภาพทางการเงินอย่างแท้จริงเพราะอิสรภาพทางการเงินนั้นมันจะเนื่องมาด้วยจากการที่คุณตกผลึกก่อนเพราะคุณเรียนรู้ว่าการเงินมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้มันมีรายรับรายจ่ายเงินออมและเงินลงทุนการเทรดนั้นมันคือเหมือนกับการซื้อขายหุ้นการพยายามการทำตามระบบในสิ่งที่ตัวเองสร้างขึ้นมาและนี่คือเหตุผลว่าทำไมแต่ละคนนั้นกำลังหลงทางว่าโอเคฉันเข้ามาในตลาดหุ้นทุกคนถามว่าอาชีพนักลงทุนคืออะไรตอบไม่ได้ทุกคนก็ได้แต่บอกว่าฉันเล่นหุ้นฉันเป็นนักเทรดนู่นนี่นั่นแต่การที่คุณไม่มีระบบเป็นของตัวเองแต่การที่คุณไม่มีรูปแบบในการลงทุนที่ชัดเจนนั่นจึงไม่เรียกว่าคุณเป็นนักลงทุนและนักเทรดอย่างเต็มตัวคุณก็จึงจำเป็นจะต้องหาตัวเองให้เจอก่อนตกผลึกในสิ่งสิ่งนั้นศึกษาหาความรู้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปเรื่อยๆห้าปีถึงสิบปีคุณก็จะค่อยๆเรียนรู้ว่าเออนี่คือสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ใช่มากขึ้นในชีวิตมันก็ทำให้เราเรียนรู้ว่าสิบปีมานี้ที่เราได้อยู่ในตลาดหุ้นมาเนี่ยเราได้เรียนรู้อะไรจากมันประสบการณ์ที่เราได้รับการประยุกต์ใช้การนำไปปรับใช้มันเป็นไปด้วยสิ่งที่ทำให้ผลตอบแทนนั้นเพิ่มขึ้นจริงๆหรือเปล่านี่ความท้าทายอย่างยิ่งและเราก็ต้องค่อยๆสังเกตการไปเรื่อยสุดท้ายนี้การนำกำไรทั้งหมดมานั่งคำนวณเราจะค้นพบว่ากำไรทั้งหมดจะสูญหายไปถ้าเรายังจับหลักในการเทรดไม่ได้เพราะหลักในการเทรดอยู่ที่ตัวเราไม่ใช่ตลาดหุ้นสิ่งหนึ่งที่คุณต้องเรียนรู้และออกแบบให้ได้ง่ายที่สุดนั่นคือระบบของคุณนั่นเองอย่าทำระบบให้มันยากจนเกินไป Simple things นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการที่คุณจะออกแบบระบบของคุณทำอะไรให้มันง่ายและสั้นและเข้าใจโดยง่ายเมื่อคุณเรียนรู้สิ่งเหล่านี้มากขึ้นคุณก็จะรู้ว่าตลาดหุ้นนั้นมันมีอยู่มาตลอดเวลามันขึ้นลงตามเหตุปัจจัยต่างๆเราแค่เรียนรู้มันแต่เราก็เข้าใจว่าทำไมมันมักจะขึ้นในจุดจุดนี้เสมอเราพยายามเก็บเกี่ยวสถิติเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้มากที่สุดนั่งวิเคราะห์นั่งสังเกตและนั่งรอคอยเวลาพยายามถือเงินสดเอาไว้เพราะเงินสดสำคัญที่สุดผมพยายามเรียนรู้สิ่งนี้ให้มากขึ้นและเข้าใจสิ่งเหล่านี้ให้นานที่สุดเพื่อให้เราเรียนรู้ว่าโอกาสในการลงทุนนั้นมีเข้ามาทุกๆวันเพียงแต่เราจะเล็งเห็นสิ่งนั้นมากที่สุดหรือเปล่ามันขึ้นอยู่กับประสบการณ์จังหวะและก็โชคชะตาของเราเองขอให้ทุกๆคนที่เข้ามาในตลาดหุ้นไม่ว่าคุณจะเป็นนักลงทุนหรือนักเทรดขอให้คุณโฟกัสกับแผนการที่คุณตั้งใจเอาไว้ pattern รูปแบบแล้วก็ระบบหน้าเทรดในสิ่งที่คุณเรียนรู้เป็นสิ่งที่สำคัญจริงๆการทำกำไรไม่ใช่เรื่องยากแต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเช่นเดียวกันตั้งเป้าหมายทางการเงินเอาไว้ก่อนแล้วค่อยเข้าไปลงทุนและเข้าไปเทรดนี่แหละจึงเป็นเหตุผลว่าคุณจะมีการเทรดที่ดีแล้ววันหนึ่งก็จะเป็นนักเทรดที่ดีเยี่ยมตามมาผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด แฮชแท็ก เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ